สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธที่ 27 มกราคมแล้วนะคะ เรายังเรียนเรื่องเดิมอยู่นะคะลูก เรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ เราเรียนเรื่องนี้ค่อนข้างนานนิดหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจนะคะ ก่อนอื่นก่อนเริ่มเรียนทุกครั้ง เด็กๆจะต้องฝึกท่องการผันเสียงวรรณยุกต์มาค่ะ ท่องพร้อมกัน 1 2 3 อักษรกลางผันเสียงวรรณยุกต์ได้5เสียง ใช้รูปวรรณยุกต์ได้4รูป รูปและเสียงตรงกัน ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท รูปตรีเสียงตรี รูปจัตวาเสียงจัตวา อักษรสูงผันเสียงวรรณยุกต์ได้3เสียง ใช้รูปวรรณยุกต์ได้2รูป รูปและเสียงไม่ตรงกัน ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงจัตวา รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท อักษรต่ำผันเสียงวรรณยุกต์ได้3เสียง ใช้รูปวรรณยุกต์ได้2รูป รูปและเสียงไม่ตรงกัน ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรี ได้ไหมคะลูก ยังไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ท่องพร้อมกันอีกสักรอบนะคะ อย่างน้อยเราต้องฝึกท่องก่อนเริ่มเรียน2รอบนะคะ ถ้าจำได้จะทำได้อ่ะพร้อมค่ะลูก อักษรกลางผันเสียงวรรณยุกต์ได้5เสียง ใช้รูปวรรณยุกต์ได้4รูป รูปและเสียงตรงกัน ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท รูปตรีเสียงตรี รูปจัตวาเสียงจัตวา อักษรสูงผันเสียงวรรณยุกต์ได้3เสียง ใช้รูปวรรณยุกต์ได้2รูป รูปและเสียงไม่ตรงกัน ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงจัตวา รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท อักษรต่ำผันเสียงวรรณยุกต์ได้3เสียง ใช้รูปวรรณยุกต์ได้2รูป รูปและเสียงไม่ตรงกัน ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องเดิมค่ะลูก เรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางสูงและต่ำนะคะ เมื่อวานเราทบทวนกันไปแล้ว เรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์แต่เน้นเฉพาะคำที่ ยังไงลูก เน้นเฉพาะคำที่ มีรูปวรรณยุกต์ถูกต้องค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อักษรกลางกับอักษรสูง ถ้ามีรูปวรรณยุกต์ใดก็จะมีเสียงนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าต่ำถ้ามีรูปเอกต้องตอบเสียงโท ถ้ามีรูปโทต้องตอบเสียงตรี วันนี้เราจะมารวมทั้งมีรูปวรรณยุกต์และไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อักษรกลางกับอักษรต่ำนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเสียงสามัญ กลางกับต่ำไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเสียงสามัญ แต่ถ้าเกิดเป็นอักษรสูงไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเสียง จัตตวา นะคะ ลองมาดูตัวอย่างค่ะ บอกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง คำแรกจออุนอจุน ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องแยกคำนี้ก่อนนะคะว่าเป็นอักษรกลางสูงหรือต่ำ นะคะ ให้เวลาคิด 30 วินาที คำว่าจุนดูตัวอะไรคะลูก จอจาน เป็นอักษรกลาง สูงหรือต่ำคะ เป็นอักษรกลาง ถูกต้องค่ะ อักษรกลางไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง สามัญ ขั้นตอนการคิดเด็กๆจะต้องคิดแบบนี้นะคะ ช้าหน่อย คำแรกๆครูชลจะไปช้าๆหน่อย เดี๋ยวคำหลังๆจะต้องเริ่มไวขึ้น เพราะเราจะต้องคุ้นชินกันแล้วนะคะ คำที่สองค่ะลูก คำว่าราว รออาวอ ราว คำนี้เป็นอักษรกลาง สูงหรือต่ำคะ เป็นอักษร ต่ำ อักษรต่ำไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง สามัญถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะลูก คำว่าเผา คำนี้เป็นอักษรกลาง สูงหรือต่ำ ค่อยๆคิดนะคะ เป็นคำที่อยู่ในหมวดอักษร สูง อักษรสูงไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง จัตตวา ถูกต้อง เด็กๆหลายคนเห็นคำปุ๊บสามารถแยกได้เลยว่าเป็นกลางสูงต่ำ เก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่คล่องหรือยังมองปุ๊บยังไม่รู้ เด็กๆสามารถท่องกลาง เสร็จแล้วไปสูง แบบขั้นตอนที่ครูชลเคยทบทวนเรื่อง การแยกหมวดอักษรนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆคิดนะคะ ต่อไปลูก คำว่าเรือ รอเอือ เรือ คำนี้อยู่ในหมวดอักษรกลาง สูงหรือต่ำคะ อักษร ต่ำถูกต้องค่ะลูก เรืออยู่ในหมู่อักษรต่ำคำนี้จะมีเสียงวรรณยุกต์อะไรคะลูก เสียงสามัญถูกต้องอักษรกลางกับอักษรต่ำไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญนะคะต่อไปค่ะคำว่าเสียสอเอียเสียคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ หมู่อักษร สูงอักษรสูงไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง จัตวา นะคะ ต่อค่ะลูก ปออือนอปืนคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร กลางอักษรกลางไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง สามัญ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะลูก กลางกับต่ำไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง สามัญส่วนอักษรสูงไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงจัตวาคราวนี้เรามาดูคำที่มีรูปวรรณยุกต์กันบ้างอักษรกลางกับอักษรสูง เห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นนะคะเห็นรูปเอกก็ตอบเสียงเอกเห็นรูปโทก็ตอบเสียงโท เห็นรูปตรีก็ตอบเสียงตรีเห็นรูปจัตวาก็ตอบเสียงจัตวานะคะสำหรับหมู่อักษรกลางกับสูงเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นจะค่อนข้างง่ายเห็นรูปเอกก็ตอบเอกเห็นรูปโทก็ตอบโทเห็นรูปตรีก็ตอบตรีเห็นรูปจัตวาก็ตอบเสียงจัตตวาส่วนถ้าเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำนะคะเห็นรูปวรรณยุกต์เอกจะต้องตอบเสียงโท ถ้าเห็นรูปวรรณยุกต์โทต้องตอบเสียงตรีนะคะอักษรต่ำเห็นรูปเอก ต้องตอบเสียง โทเห็นรูปโทต้องตอบเสียงตรีถูกต้องค่ะมาลองดูตัวอย่างคำที่มีรูปวรรณยุกต์กันบ้างนะคะคำแรกเดี๋ยวดอเอียวอเดียวไม้จัตวาเดี๋ยว เหมือนเดิมค่ะลูกแยกอักษรกลางสูงหรือต่ำก่อนคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร กลาง A อักษรกลางกับอักษรสูงเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นอันนี้เราเห็นรูป จัตวาเราก็ต้องตอบเสียง จัตวาค่ะคำว่าเดี๋ยวมีเสียงคือเสียงจัตวานะคะ ต่อไปลูกคำว่ารั้วรออัวรัวไม้โทรั้วคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมวดอักษร ต่ำเห็นรูปวรรณยุกต์อะไรคะลูกไม้โทอักษรต่ำรูปโทเสียง ตรีค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าแห้งหอแองอแหงไม้โทแห้งคำนี้อยู่ในหมวดอักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมวดอักษร สูงอักษรสูงเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นอันนี้เห็นรูปโทก็ต้องตอบเสียง โทค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าเพื่อนพอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อนคำนี้อยู่ในหมวดอักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมวดอักษร ต่ำอักษรต่ำเห็นรูปเอกต้องตอบเสียงอะไรคะลูก อักษรต่ำเห็นรูปเอกตอบเสียง โทค่ะ คำต่อไปค่ะลูกคำว่าเจ้าจอเอาเจ้าไม้ตรีเจ้า นะคะอยู่ในหมวดอักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมวดอักษร กลางอักษรกลางเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นเห็นรูปตีต้องตอบเสียงตรีค่ะ ต่อไป คำว่าเตี่ยตอเอียเตียไม้เอกเตี่ยคำนี้อยู่ในหมวดอักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อักษร กลางอักษรกลางเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นอันนี้เห็นรูปอะไรคะลูก รูปไม้เอกก็ต้องมีเสียง เอกค่ะถูกต้องเลยเก่งมากๆค่ะ ต่อไปนะคะลูกคำว่าข่าวขออาวอขาวไม้เอกข่าว คำนี้อยู่ในหมวดอักษรกลาง สูง หรือต่ำคะ อักษร สูง อักษรสูงเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นเห็นรูปไม้เอกก็ต้องมีเสียง เอกค่ะ ต่อนะคะลูก คำว่าบ้าน นะคะคำนี้อยู่ในหมวดอักษรกลางสูงหรือต่ำคะลูก อยู่ในหมวดอักษร กลางอักษรกลางเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นเห็นรูปอะไรคะเนี่ย รูปไม้โทก็ต้องมีเสียงโทค่ะ พอจะเข้าใจกันบ้างหรือยังคะลูก เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคำที่ มีรูปวรรณยุกต์กำกับเดี๋ยวแบบฝึกหัดต่อไปที่เราจะลองฝึกทำไปพร้อมกันนะคะ จะรวมทั้งมีรูปวรรณยุกต์และไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆต้องตอบได้มากขึ้นแล้วนะคะครูชลจะไปไวนิดนึงนะคะ คำแรกปุ่ม กลางสูงหรือต่ำคะ เด็กๆต้องคิดแบบนี้ก่อนนะคะลูกต้องคิดก่อนลำดับแรกต้องคิดก่อนว่าคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำเสร็จแล้วพิจารณาว่ามีรูปวรรณยุกต์หรือไม่นะคะอย่างคำนี้ปุ่มอยู่ในหมู่อักษรกลางเห็นรูปเอกก็ต้องตอบเสียงเอกค่ะครูชลจะไปไวนะคะ คำต่อไปฉายอยู่ในหมู่อักษร สูงไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง จัตวาค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าแก้วอยู่ในหมู่อักษร กลางเห็นรูปโทตอบเสียง โทค่ะอักษรกลางเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้น ต่อไปค่ะคำว่าย้อน อยู่ในหมู่อักษร ต่ำเห็นรูปโทอักษรต่ำเห็นรูปโทต้องตอบเสียงตรีค่ะ เก่งมากสำหรับคนที่ตอบทันครูชล ถือว่าเยี่ยมมากๆส่วนคนที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะลูกค่อยๆคิดค่อยๆคิดถ้ายังทำไม่ได้ก็ กดหน้าจอหยุด แล้วก็คิดก่อนและตอบคำถามนะคะ ต่อไปลูกคำว่าโป๊คำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร กลางเห็นรูปตรีก็ต้องตอบเสียงตรีค่ะคำต่อไปคำว่าเขือดคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษรสูงเห็นรูปเอกก็ต้องตอบเสียงเอกค่ะอักษรกลางกับอักษรสูงเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นนะคะอย่าลืมนะคะลูก ต่อไปค่ะลูกคำว่าท่าน อยู่ในหมู่อักษร กลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษรต่ำเห็นรูปไม้เอกอักษรต่ำเห็นรูปเอกตอบเสียง โทค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าจีนกลางสูงหรือต่ำคะลูก อักษร กลางมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีอักษรกลางไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง สามัญค่ะเก่งมาก ต่อไปค่ะลูกคำว่าหุงเอ๊ะคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อักษร สูงมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะคำนี้ ไม่มีอักษรสูงไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง จัตวาถูกต้องเก่งมากๆค่ะ ต่อไปค่ะลูกคำว่าผ้าคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร สูงเห็นรูปวรรณยุกต์อะไรคะลูก รูปไม้ โทอักษรสูงรูปโทเสียง โทค่ะถูกต้อง ต่อไปค่ะลูกคำว่าเลวคำนี้อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษรต่ำคำนี้มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะลูก ไม่มีอักษรต่ำไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียง สามัญเก่งมาก ต่อไปคำว่ายาก อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร ต่ำอักษรต่ำเห็นรูปอะไรคะลูก รูปไม้เอกอักษรต่ำรูปเอกเสียง โทค่ะ ต่อนะคะ คำนี้คำว่าเจ๋งอยู่ในหมู่อักษรอะไรคะลูกกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร กลางเห็นรูปอะไรคะลูก รูปจัตตะวาคำนี้ก็ต้องมีเสียงอะไรด้วยคะเสียงจัตตะวา ต่อไปค่ะคำว่าแฝมอยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร ต่ำ เห็นรูปวรรณยุกต์อะไรคะลูก รูปไม้ โท อักษรต่ำรูปโทเสียง ตรีค่ะ ต่อไปค่ะลูกคำว่าเสื้อ อยู่ในหมู่อักษรกลางสูงหรือต่ำคะ อยู่ในหมู่อักษร สูงเห็นรูปอะไรคะลูก รูปไม้โทอักษรต่ำเห็นรูปโทตอบเสียง โทค่ะเป็นไงคะลูก ทำได้นะคะตอบทันครูชลไหมคะ ทันใช่ไหมคะสุดยอดมากเดี๋ยวมานะคะลองมา หาคำที่มีเสียงสามัญกัน นะคะ มาดูคำแรก คำว่ายำจำคำนี้ดีๆนะคะเราจะเล่นคล้ายๆเกม3วินาทีนะคะจำคำว่ายำไว้คำแรกปิดก่อนนะคะคำต่อไปสูง ปิดก่อนต่อไปหิน ปิดก่อน3คำนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคำแรกคำที่2และคำที่3คือคำว่าอะไร หลายๆคนจำไม่ได้เอ๊ะจำไม่ได้ค่ะครูชลไม่ได้ไม่เป็นไรมาดูค่ะคำแรกยำ คำที่2สูงคำที่3หินเอ๊ะ3คำนี้เขาบอกว่าหาคำที่มีเสียงสามัญเอาเด็กๆดูสิคะ3คำนี้คำไหนมีเสียงสามัญคะ เสียงสามัญจะต้อง อยู่ในหมู่อักษรกลางหรือหมู่อักษรต่ำ ใช่ไหมคะ3คำนี้คำไหนอยู่ในหมู่อักษรกลางหรือหมู่อักษรต่ำคะลูกคำว่า อะไรคะ คำว่ายำถูกต้องคำว่ายำอยู่ในหมู่อักษรต่ำมีเสียง สามัญใครตอบถูกตบมือค่ะเก่งมากๆต่อไปนะคะลูกหาคำที่มีเสียงเอก เตรียมจำคำดีๆนะคะ เราจะเล่น คล้ายๆเกม3วินาทีจำคำแล้วประมวลผลในหัวแล้วว่าคำที่เราเห็นน่ะมีเสียงวรรณยุกต์อะไรแต่หน้านี้เขาบอกให้หาคำที่มีเสียงเอกมาดูคำแรกค่ะ แท่น ปิดเลยนะคะ คำต่อไปค่ะช่อง ปิดนะคะ คำต่อไปค่ะโด่ง ปิดนะคะ ให้ดูอีกรอบค่ะ แท่น ช่อง โด่งหาคำที่มีเสียงเอกค่ะ คำไหนคะลูก ทุกคำมีรูปวรรณยุกต์เอกให้เห็นหมดเลยใช่ไหมคะแต่คำไหนจะเป็นเสียงเอก คำนี้ค่ะคำว่าอะไรคะโด่งคำนี้มีเสียงเอกเพราะว่าเป็นอักษร กลางเห็นรูปเอกตอบเสียงเอกสองคำที่เหลือเป็นอักษรต่ำเห็นรูปเอกต้องตอบเสียงโทใครตอบถูกปรบมือเลยค่ะ เก่งมากๆต่อไปค่ะหาคำที่มีเสียงโทมาดูคำแรกค่ะลูก คำว่าบิน จำคำด้วยนะ คำที่สองค่ะลูกคำว่าเพื่อน คำต่อไปค่ะลูกคำว่าใส่ มาดูอีกรอบค่ะ บิน เพื่อน ใส่เอาแล้วคำไหนนะที่มีเสียงโทพิจารณาพิจารณานะคะ โหครูชลไม่มีแน่เลยไม่มีรูปโทให้หนูเห็นเลย ไม่เกี่ยวนะคะลูก เสียงบางเสียงไม่จำเป็นต้องมีรูปเหมือน นะคะ คำนี้คำไหนคะที่มีเสียงโท คำว่า เพื่อนถูกต้องค่ะคำนี้มีรูปเอกแต่เสียงโทเพราะเป็นคำที่อยู่ในหมู่อักษร ตามถูกต้องเก่งมากคนที่ตอบถูกสุดยอดมากๆนะคะ ต่อไปค่ะหาคำที่มีเสียงตรีมาดูคำแรกค่ะ ท้อง คำต่อไปค่ะ อุ้ม คำต่อไปค่ะ ขึ้น ดูอีกรอบ ท้อง อุ้ม ขึ้นคำไหนที่มีเสียงตรีคะ เห็นรูปวรรณยุกต์โทจะมีเสียงตรีได้ต่อเมื่อคำนั้นเป็นคำที่อยู่ในหมู่อักษรอะไรคะลูก อักษรต่ำและคำนั้นคือคำว่า ท้องถูกต้องค่ะท้อง เป็นคำที่มีเสียง ตรีถูกต้องเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะหาคำที่มีเสียงจัตตะวาคำแรกคุม คำที่สอง เหว คำที่สาม บิน ทันไหมคะดูทันไหมคะลูก ไม่ทันอีกรอบค่ะ คุม เหว บินคำไหนที่มีเสียงจัตวาคะลูก คำว่า เหวถูกต้องคำนี้ทำไมเป็นเสียงจัตวาคะเพราะอยู่ในหมู่อักษร สูงเลยมีเสียงจัตวาเก่งมากปรบมือเครื่อง เป็นไงคะ พอทำได้ไหมคะลูกถ้าทำได้วันนี้ เตรียมสมุดหยิบสมุดค่ะลูก ทำงานในสมุด10ข้อนะคะ เขียนวันที่ค่ะลูกวันพุธที่27มกราคมนะคะเขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ เสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้ นะคะ ถ้าไม่ทันกดหน้าจอหยุดนะคะลูกหรือไม่ก็ฟังครูชลให้จบแล้วย้อนกลับมาทำนะคะ เขียนคำสั่งค่ะลูกจงบอกหมู่อักษรรูปและเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องหลังจากนั้นตีตาราง4ช่องนะคะพับกระดาษตรงรอยพับ ขีดเส้นครั้งที่1เสร็จแล้วมาด้านหน้าขีดเส้นครั้งที่2ไปด้านหลังขีดเส้นครั้งที่3จะเกิดเป็นตาราง4ช่องในสมุดของเรานะคะช่องแรก คำ ช่องที่2หมู่อักษรช่องที่3รูปวรรณยุกต์และช่องที่4เสียงวรรณยุกต์นะคะตารางแบบนี้เราทำกันมาหลายรอบหลายครั้งแล้วนะคะ ค่อนข้างจะทำได้คล่องขึ้นแล้ว วันนี้เราจะทำในสมุดอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะทำ ในใบงานเด็กๆจำได้ไหมคะใบงานของครูชล ใบสุดท้ายเลยตอนนี้เด็กๆจะต้องเหลือใบงานของครูชล1ใบสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกันในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้เรามาลองทำก่อนแบบฝึกหัดวันนี้กับพรุ่งนี้จะคล้ายกันนะคะแต่วันนี้เอามาลองทำในสมุดสัก10ข้อนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่1ค่ะเขียนหมายเลข1หน้าเส้นแดงตัวเลขนะคะเหมือนเดิม ตัวเลขไทยนะคะ คำแรกคำว่าจิ๋วเดี๋ยวเราจะทำตัวอย่าง1ข้อเหมือนเดิมนะคะคำว่าจิ๋วอยู่ในหมวดอักษรอะไรคะลูก กลางมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ นี่คือรูป จัตวาเราก็เขียนรูปจัตวาในช่องรูปวรรณยุกต์นะคะส่วนเสียงวรรณยุกต์คือ เสียงจัตวาอักษรกลางเห็นรูปไหนตอบเสียงนั้นนะคะ10ข้อนี้นะคะที่ครูชลมาให้ทำในแบบฝึกหัดในสมุดวันนี้จะรวมทั้งมีรูปวรรณยุกต์และไม่มีรูปวรรณยุกต์เด็กๆต้องพิจารณาดีๆนะคะ มาจดคำที่2พร้อมกันค่ะ คำว่าหาย คำที่3ร้อง คำที่4โป คำที่5ข้าง ไม่ทันกดหยุดนะคะลูกหรือไม่ก็ฟังให้จบก่อนแล้วย้อนกลับมาทำนะคะต่อไปค่ะลูกคำที่6เขียนให้สวยๆด้วยนะคะ คำว่าเท่า คำที่7ตอนคำที่8ใส่ คำที่9ดิ่งและคำที่10เกมจบ10ข้อแล้วขีดเส้นปิดด้วยนะคะวันนี้มีงาน10ข้อเท่านี้นะคะลูกบอกหมู่อักษรรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องมาดูตัวอย่างในสมุดกันค่ะ นะคะจะทำออกมาแล้วอยู่ในหนึ่งหน้ากระดาษแบบนี้นะคะเขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะลูกเราจะลองมาผันเสียงวรรณยุกต์โดยเปล่งเสียงผสมคำเริ่มตั้งแต่ ไม่มีรูปวรรณยุกต์และก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพอแค่นี้แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลูก สวัสดีค่ะ